<laughs> กินได้บ่เนาะ
ปนน้ำนะ แต่ก็เรียกใส่โทรศัพท์มาว้ายแซ่บแล้วพี่น้อง
อืมพอดีนะเขา
แต่ว่าเฮ้ย
เอฟ ซีเพิ่น
ให้
เฮ็ดเอง
ไปดีพี่น้อง ตอนเช้าเนาะ
สบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้อง
นี่ก็เป็นเวลา
เอ้าตีสามครึ่ง
ตีสามสามสิบนะพี่น้อง
เฮาสิไปต่ออีกเนาะพี่น้อง
อาจจะไป ไปเบิ่งเฮาสิไปอันซอยเพิ่น เสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่งัวเพิ่นน่ะสิล้มแล้วตั้งแต่ไอ้ ตีหนึ่งแล้วล่ะ เอาหมักฟางไปฝากเพิ่นนำ หมักปางเนาะ
หมกปาง
แบ่งไป
หมกปาง
คันหมักปางเลยคันเฮาทับกันมาหลายนี่มันมันมันสินุ่มวะ
มันบวบ
มันสิบวบ เอามาหลาย
บวบเบิดเนาะ
เราต้องใส่อัน ใส่อันแผ่นอันนั้นหั้นนะที่เขาห้องห้องกัน ห้องกันกระแทกหั้นนะ
อืม
ใส่เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นมาฟางว่าคันเห็นว่าที่เขาไปวางเว้นนี่ อันนั้นไปหลายๆหั่นบวบเบิด
เออ
เพื่อสิฮอด
เนาะ
มันทับกันเห็นว่าใส่ขิงหั้นนะ
แม่นหั้นแหละ
อืม เอาจะถือเอา
ไปพี่น้องเดี๋ยวมาเปิดประตูก่อน ไปมาตอนดึกเนาะพี่น้อง ไปใหม่ตอนตีสามอีก ซอยเวียก
บอกฟางไปฝากเพิ่นนะพี่
มาหอดได้พี่น้องไป
สบายดีแม่
เออ
เอามาฟางนี่
เออทำความ
แล้วแต่หมามันไปปนกันมา
เออสมัยสุดยอดยังไง
สี่ต้น
อะไรในมืออะไร
อีพ่อเลยจ้ะ
เออหาก่อน
อีพ่อมึงอ่ะบ่
อืม
แล้วเมื่อแต่
พ่อจะเมื่อจะขึ้นอีกผู้ใดสิ
บ่
รถจอดอยู่หันดี
ห้องนะอืม
บ่ ไปไปหาเฮ็ดแม่
เอาเอา
เออดี
โอ้ยลงล่ะ
โอ้ยตีข่อยบ่ได้ละข่อยเมื่อละสั่น
เคย ยังมือเติบโอนร้านเคยร้านสาวมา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  มา
ซอยศีลพี่น้อง
ก่อนเบิด
งัวนี่เฮ็ดสุกแต่ว่าเนาะ
มามา เอฟซีมาเข้ามา
บ่จะเฮ็ดดิบ
มาจะสอนมาเองเนี่ยจะสอง
มันยังข้าวอยู่
เบิ่งนี่
หน่วยสาม
งัว
มาเบิ่ง
หน่วย
แต่ว่า
งัวเพิ่นนี่
ลมงัวใหญ่
ก่อนไปให้แน่
ไปลมงัว
สอนก่อนมาพี่
อ้าว อ้าวจะเสียไว้จะไรได้กินเบิดอยู่นี่เด็กก็ได้เอา
กินเหมือนแต่กระเดะปันพุ่นหน่วยพุ่นหน่วย
แน่ฮะแน่จะว่าจะว่าสิไว้ให้นี่เนาะ
เออกินโดด
กินโลดมัน
เอามาอีก
เอาไว้กูกิน
หวาน
บ่กูซะสอน
แน่กู
เออเพื่อนนี่มาโอ้ยคักละกินฮะ
แซ่บแซ่บเลยนี่
ไรเมาฮะ
ผู้ละหมากพอดี
เอาพูดมาเฮ็ดจะไรสันมันบ่ได้
เออ
ก็พูดมา
มันเอามาอยากคือยัง
แล้วแต่หมากเด้อมันมีสามต้นผุดปนกันมา
แซ่บเด้อ
ยังก็กินเบิดอยู่นี่แหละ
บ่สมปานใดบ่กินนะ เนาะ
บ่สมบ่หวาน
พอดีพอดีกิน
โอ้ยเสี่ยงยังบักข้าว
อืมสีนพี่น้อง ตอนนี้ก็
ปน
ก็อี
มีข่าว
ไม่ข่อยซอยซอยบ่พอ
เออขึ้นมาโลด
ลูกมันน้อยบ้านบ่
ก็ขึ้นไปแต่ว่าไปซอยไปนี่
ซอยเป็นบ่เด้
จะขี่จะเอาไว้
เดี๋ยวต่อไปบ้าน
เอามาใส่
เคยได้เนี่ยเดี๋ยวเอาแล้วเนี่ยเอาแต่เคยนี่ต้องขึ้นห้านั่นนี่โลดเดี๋ยวมันจะเคยแต่นี่ลูกผู้เฒ่าผู้เดียวหัน
สีนั่นแหละ
เดี๋ยว
ได้ใช่ไหม ซอยได้เอา
ตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องกินเนื้อ แล้วก็อันนั้นเนาะพี่น้อง
กินเนื้อดิบได้บ่นี่บ่ได้เด้เนาะ
ฮะ
เนื้อดิบ
เอามาตรงอย่างว่าสิใส่
เอาวะนี่
ว่าท่านกินยังมือข้าอยู่
แต่แก้ว
เอาก่อนเลย ยังเศร้าอยู่ ซอยลาบบ่
อืมเสียดาย
ใช่
มาเคี้ยวผักมันมาโบได้เฮ็ดอะไรฮะ
บ่เลยสิ มันแล้ววัฒนะแหละ
ใช้หนึ่งข่าวหนึ่งน้ำแล้วบ่
อยู่ไหนอีกคนอยู่ไหนไปเบิ่งไป
หลุดก็มาเขาโยมันแดวทราบนี่มาต่อตัวหนึง
หาหนึ่งข่าวเนาะพี่น้องโอ้ หนึ่งใจทาน ซอยศีลก่อน
บ่ได้ว่าเจ้า เมียว่า
เมื่อแล้วคอยว่า
ผมว่านี่จับไม่เวิร์ดทุกคนแต่แต่ไม่แต่ก็บ่จับไปว่า
โอ้ย
ล่างพักพี่น้องเอ้ย โอ้เหยียบขี้งัว ฮะ
เปิดแฟลช
อันนี้ก็พ่อเฒ่าเนาะ มาแต่เด็กพุ่นเนาะพ่อเนาะ มาแต่หัวค่ำพุ่นเด้อ ครัวอหย่างเขาเอิ้นว่าอหย่างเกาะไอ้คันธนาบ่แม่นอยู่บ่แม่นบ่ เออคันธนาเนาะ อันนี้แม่ใช้ปานกลางพัก คนก็บ่ค่อยหลายเนาะงานบ่ใหญ่ปานใดเนาะ งานน้อย
งานธรรมดานี่แหละ
ๆผูกแขนธรรมดาบายสี
คนกันมีแต่ในหมู่บ้านแล้วก็ได้น้องเอง
เงินเจ้าสาวเพิ่นก็จัดอยู่บ่
จัดแต่ว่า
จัดคือกันเนาะ
แต่ว่าบ้านเจ้าสาวไกลแห้งเนาะพี่ พี่น้อง
ไกลบ่
ต้องไปนอนพู้นอีกคืนหนึ่ง
อืม
ต้องไปนอนคือเจ้าของมาบ้านเขาหั้นแหละ
อืม
กินอยู่นี่มื้อนี้แล้วมื้ออื่นเดินทางเอ้ยมื้อนี้ มื้อแลงเดินทางแล้วก็ไปนอนคืนหนึ่งแล้วก็ค่อยมา เพราะว่าไกลเดะเมียมันอยู่ไกล
เดินทางแลงมื้อนี้แลงของวันพฤหัส แลงของวันพฤหัส แล้วก็
ตอนเช้าสู่พาขวัญ
ตอนเช้าวันศุกร์
สู่ขวัญ
สู่ขวัญ
ขวัญแล้วก็มา
แล้วก็แลงวันศุกร์จะกลับมา เนื้ออิหยังเพิ่นก็คั่วแล้วเบิดแล้วมันเหลือแต่เนื้อซอยเราไปซอยลูกเต๋าให้เพิ่นบางอย่างนี่ เลยซอยน้อย เขียงซอยยากเขียงก็ได้ เขียงบ่เสมอกัน <laughs> หอมเด้ปิ้งหยังเนาะ
พี่น้อง ตักน้ำมาใส่ชามล้างผักอีกสองน้ำเนาะ ให้พ่อสายป่านตักให้
ได้แนวตักเราล่ะ
บ่เห็นบ่
ชามขาวนี่มะ
บ่เห็นก็เอานี่ล้างนี่เด้อ ตอนนี้ ล้างผักแล้วแหล้วเนาะพี่น้อง ผักค่ะ ค่อยแหน่ติ อืมปิดผัก แจ้งเด้อ จักหน่อยเฮ็ดเวียกแล้วก็เมือเนาะ ให้อีแม่มา ให้อีแม่กับอีพ่อมาแล้วบัดนี้
ร้านขาได้เนาะ
อืม เอาสายแม่ว่าสิเอาสายป่านมานำ ย้านเอาสายป่านไปนำ อืมผักเราเรียบร้อยแล้ว ตัวนั้นทันได้ล้างเด้อเนาะ เขาเจ้าปาดซื่อซื่อบ่ทันล้างตัวนั้นก็
แล้วแล้วเนาะพี่น้องแจ้งแล้ว
เอามือเอาเขาไว้โลดไม้ตัวนี้ไปล้าง
สิเฮ็ดก้อยเบิด
ถ้าว่าคนร้ายเขาก็จะเฮ็ดเด้อ
นี่สปานตำขา
คนกินเนี่ยเออไอเลี้ยงงามเสาเนี่ยพวกงามเสา อืมแป้งนี่เขาจะกินในครัวนี่เฮ็ดโลด
กินแม่ครัวนี่ผู้ใดกิน
ให้เน้น
เอา เอาโต
กินก็กินในครัวกินคนเนาะ
กะว่า
เน้นสุกแน่เนาะ
กะว่าแขกมานำแน่
เนื้ออยู่นี่
ฮะเออกะกาว่าแข็งมาก
เนื้ออยู่นี่มันบ่แม่นเป็นโรคเป็นหยังดอกเนาะเนื้องัวเราเลี้ยงเองแต่ว่าเนาะ
งัวเขาเลี้ยงบ่แม่นงัวเขาเลี้ยงตั้งแต่ท่านได้เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแล้วพุ่นใดเพิ่น
อืม อืม เน้นสุกไว้แล้วดีแล้ว เนาะ
เอออย่ามามันคนนะอ่ะเรื่องร้านมันก็บ่แซ่บ
อืม
เออเออพ่อเลยค่ะ
แขกมานำ
อืมอืมอืมเอามักโลดนะมักจะได้โลดไปโลด เออมานะเอาโห้ยก่อนมักคาก่อน
อันนี้ก็ เออ อบเนาะพี่น้อง ที่นี่เพิ่นอบเนาะที่พุ่นเพิ่นต้มเปื่อยเนาะ
ปีนแน่ปีนแน่เปื่อยโพดบ่
บ่
ซีนเตี้ย
คนไหนแน่
ปีนแน่ปีนแน่
อยู่นี่เพิ่นเน้นอบบ่เพิ่นบ่ได้เน้นต้มเปื่อยเนาะ
โอ้ตบอยู่
ต้มอยู่พุ่นบ่
อาซอน
อบ
อาซอนไปใส่
สุกแล้วบ่จ๊ะวะ
แน่ตองเพียแน่ตองเพีย นี่บอกกระซอด
หน้าที่เฝ้าหม้อต้มเนาะพี่น้อง ครั้งแรกเด้นี่ ครั้งแรกมาซอยงาน อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะพี่น้องอยู่แต่กรุงเทพเนาะมีแต่พ่อแต่แม่ไปเฮ็ด มาเป็นเขยก็แม่นได้เฮ็ดทุกอย่างโลดครับ ประสบการณ์ไป เบื่อยแล้วบ่เด้ สับขาหักกันแล้วกับซอยเนื้อ
ว่านี่ก็บ่อยากปานใด
มีข่าวนี่เนาะ
เอาปลาแดกใส่เนาะใส่แล้วแต่ว่า
อืมอืมอืมใส่ไปแดกนิดลูก
ก้อยวะ
เดี๋ยว โซ่ซีมือก่อย อู้จานนี้คือแซ่บใช่ว่าจังไหนชูวะ
จานนี้คือจืดแท้ครับจิวะ
ใส่บุไรปานใดดอกน้ำปลา
เอาลงอีกลูกเอาลงอีก
ลงอีกบ่
เบิดแต่ว่าตัวก่อน
ว่าสิใส่น้ำปลา
เอาลงหรือบ่บ่มันบ่แซ่บเขาใส่เป็นปลานะ ต้องใส่ปลาแดกนะ
นี่ก็เบิดเลย ไม่เถอะเขียว
นี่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 
เออ
เออ ข่าเนี่ยนะเอาใส่นะเป็น
ค่ะ
กินเดี๋ยวมอนะ โอ้โอ้พ่อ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 
พ่อบ่
เอามากเลยเนาะ อือพ่อมันสิจืดลูก
จะยังอีกวะ
กินเดี๋ยวว่าห้ามกินได้ไหม
นัวเนาะ นะ
เอาครัวก่อนลูกเอาครัวก่อน เอาครัวแล้วมันบ่เป็นเดือมันได้เราครัว เอาลงมาหันแหละ เออ
บัญชีเดือได้สะ
เอาย่างย่างอยู่ขอบครัวแล้ว
เนาะ
โอ้
มันบ่
มันบ่พอหรอกพอดีแต่มันบ่ลำเด้มันบ่อัน กินนี่แล้วตีกินข้าวก่อน น้ำปลาสีดงหรอบ่นะ
ยัง
พอได้นะค่ะ
บ่สิเอาถุงขัดเอา บ่ได้นะมันสิเข้มประเดี๋ยวนี่
เออ
ได้จองอันสองอันสาวสองขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเขาจะชีมได้ปลาอะไรค่ะ เอาจองนะจองอัน
เดี๋ยวบอกยองเต็มตัวของมันเนาะ
จองบ่ว่าง
อย่าถอดสนีลูกเขาว่อง
ว้าน่ากิน
ห้องจะจ้ามันลูกมันจะเออห้องจะจ้ามันจะ
จะได้เป็นว่าเป็นโล
อืม สิว่ามากอีนี่แหละ
แต่ก็บ่เป็นดอกเนาะ
จองเวนนะหน่อย
เต้าโซ่ เต้าโซ่
เอ๊ะ
ตรงตับนี่หนีจะไปเห็นบ่
เอาบ่ เอาไปจักเรียนเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมอยู่ไกลตอนนี้
ไหนพี่อ่ะ
เด้
ฮะ
เด้หมอพี่อ่ะ
ได้หมอพี่อ่ะ
นี่
เด้เด้เอา
มาเอาหยอดนี่นี่ขอแค่ โอ้ยไปหยอดน้ำใส่ขี้เพียฮะหยอดใส่กลางมันเป็นยังไง
โอ้ย ได้
<laughs> กินได้บ่เนาะ
หายเป็นไร
ปนหนักนะ
เนื้อใส่ตัวนี้
มามาเขาก็ถามมาตัวเดียวเนาะ
เอาลงเพียโดดมาซูน
เออโรคไหน
อ้าวโอ้ขขัวเพิ่นบ่ลำ
ที่เบิ้งน้ำร้าน
นี่มาซีเบิ้งนี่
นั่นนะ มันก็จะกินดิบ
ไปซีเบิ้งหา
ไปกับบ่หารติ
ว่าเขาบ่ได้กินอะไรมาดิ
เออ
ข้าขนาดน้อยเอาอันนี้มันห้อยใส่น้ำแน่
ใส่แล้วบอกหลายมันคู่แห้งมาก
เป็นการ
เบิ่ง
กินจากกระเดียวใส่โทรศัพท์มาว้ายแซ่บแล้วพี่น้อง
อืมพอดีนะค่ะ
แต่ว่าเฮ้ย
ที่มัน เฮ็ดเองล่องนุ่งเองเด้อนี่
เขาแห้งขี้หายกินดิบ
ที่มันเฮ็ดเองเพิ่น
ผมอย่างเดียว
บ่คมบ่ยังบ่คมบ่บ่คมเอามีบ่ปอมใส่
เอารสน่าจะลองชิมก่อน
พระเฒ่าชิมมึงเนี่ย จัดจีจังข่อยเฮ็ดนะมันยังคือ
แซ่บหมดจานนี้
มันจะคมไปแล้วเนาะ
เออมันบ่อยากขมเนาะ
เอาไปมึงนะ
ตัวนี้เนาะ
จ้าพ่อมันก็เจ้า
เอาตัวนี้
เออใส่ดีหั่นแหละ
นั่ง
จองคืนนี้เฮ้ย
เอาไปเขาจะซี่มึงไร้ปากไร้คอได้นั่งเลย
เบิดพอดี
เออพอดีโจมไปเขาจะว่าซี่เบิ้งมาสีเดือยันเขาจะตีร้ายคนนะ
ต้องรสจัดจัดดิ
มาแม่เอ้ยมากินหนึ่งนี่แหละ
จังแซ่บ
ผม
เมื่อเวิ้งบอกกับ ที่ มันอะไรพวกเรา
แต่ว่าเป็นยังไง ฮัลโหล
เอามาผักหอมผักหอมมาให้แน่
พูดมาทำไมแต่ว่าจะ
เออมันมาอันนั้น
นี่นี่หอม
บ่ยังไงมันปรับมือก็ไงมันนะมันเอาแต่เที่ยวงาเที่ยว
หอมปน
มัน
กำมาโหลด
ว่าจะได้ก็
เออนั่นแหละกำมาใส่นี่
เฮ้ยว่าสิ
หลายแต่พอที่วัน
ปูนเป็นนั่นกูยังกลัวอยู่
อืม
เรียบร้อย
เราจะให้บ่ได้ให้ซ่านนะ
มันให้จะถอดทอง
อันนี้ก็หมองจัดอาหารเนาะพี่น้องเนาะ จืดบ่จักเนาะ
ไม่ได้เห็นเจ้า
ฝีมือนางว่า
ทีมแน่นะ
บ่กินดิบอีก
ขอยอมขอยอม
ก็ไม่ไปกินเลย
กูก็กินอยู่มันหัก
บอกกัน
คือว่า
เสียบเชย
กินเนี่ยมันเข่าแขวกูนี่
<laughs> กินรส เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วกินในเบื้องนี้แล้ว
แค่เขาก็กระชิบยังเลยมันเข่าแขวเนาะ
แซ่บไปแล้วบ่ซิมกันแล้ว
แซ่บแล้วล่ะแม่ครัวเพิ่นบ่หารกินดิบปานใดเนาะ
แม่มาแล้วบ่ยังแล้วเนาะ
ได้ยินเสียงรถอยู่เนี่ย
พ่อแล้วมาแม่แล้วสิมาจั่งใดอะ รถอยู่กับเฮาเนาะ
เอาทงมาจับ
เออไผสิมาส่งมากับน้อยๆบ่ หรือว่าสิเอารถน้อยๆเมื่อ ใช่แล้ว
พ่อเรารถบ่มีแม่มาบ่
เออมันขี่รถน้อยๆเด้พ่อมาแล้วพี่น้อง ไปหาแม่ เออ ไปเมื่อก่อนจะเอาแม่มา แล้วมากินข้าวกินน้ำ
อีแม่หันเรามาแล้วเราก็ไปเลย ไม่อยากหรอกเข้านะเฮ็ดแบบก่อน
แล้วล่างก็ล่างเนี่ย
ตอนนี้ สิกลับบ้านได้เนาะพี่น้อง พอดีเฮ็ดเบียกแล้วเนาะ ล้างถ้วยล้างบวงไว้ให้จักหน่อยเนาะพี่น้องแล้วก็ ไปให้เพิ่นจัดการบัดนี้ ไปให้อีแม่มาเนาะ เมื่อ <laughs> เมื่อกินข้าว พี่น้องมาหอดบ้านแล้วเนาะ สายป่าน โอ้ยโหแน่เน้นก็เอื่อย เอื่อยใส่ผ้าผ้าเอื่อยผ้าน้องบ๊ายบายเบ้อ บ๊ายบาย บ่เห็นบ่ ยังไม่ใกล้ๆ เออบ๊ายบายปลาลุงเนี่ยฝาก ฝากปลาลุงกดยังเกาะ ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิป บ๊ายบายมาหอดบ้านหอดเพื่อนละ
แม่ยาก